มาดูประเด็นที่ทำให้กัมพูชาเขาตอบโต้เรานะฮะ
ครับ
คือจริงๆเนี่ยไม่ได้มีเรื่องอะไรที่เป็นไปตามที่กัมพูชาพยายามจะบิดเบือนเลยนะเพราะเมื่อวานนี้บิ๊กกุ้งหรือว่าพลโทประสิทธิ์ภาคกลางแม่ทัพภาคที่2เนี่ยได้พูดถึงระยะเวลาที่ตัวเองเนี่ยเหลืออยู่ก่อนจะเกษียณอายุใช่ไหม51 วันเนี่ยแล้วก็ยกตัวอย่างประเด็นปราสาทตาควายขึ้นมานะครับว่าไงปราสาทตาควายก็เป็นของเราอยู่ดีแม้ว่าตอนนี้ทหารกัมพูชาจะเข้าไปยึดตัวปราสาทนะครับแต่ว่า30
อืม
เมตรที่เราวางกำลังห่างออกมาเนี่ยมันมีทุ่นระเบิดอยู่รอบๆเราก็เลยวางกำลังอยู่เพราะว่าภูมิศาสตร์เราเสียเปรียบ
ครับ
แต่ก็ยืนยันว่าในช่วงเวลาที่เหลือในอายุราชการจะทำให้ดีที่สุดแต่ปรากฏว่าถูกเขมรตีความว่าอ้าว แม่ทัพกุ้งบอกจะทำให้ดีที่สุดจะยึดเหรอจะใช้กำลังยึดเหรอ
คือ มันเลยถูกตีความว่าจะทำให้ดีที่สุดก่อนเกษียณ มันเลยถูกตีความว่าอ๋อช่วงก่อนเกษียณก็คืออีกประมาณ50วันนะท่านจะบุกเหรอ
จะเปิดฉากจะยึดอีกแล้วเห็นไหม ก็ร้องแร่แหกกระเชิงแล้ว
ครับ
นะฮะทางกัมพูชาส่งมาลีมานะครับบอกว่านี่ คุณจะละเมิดข้อตกลงหยุดยิงคุณจะยิงใส่เราก่อนแล้วใช่ไหมเห็นคำพูดของแม่ทัพภาคที่2บอกจะยึดปราสาทตาควายคืนแล้วเขาก็เคลมเหมือนเดิมว่าปราสาทตาควายเป็นของเขาไงแต่เราก็ยืนยันว่าเป็นของเราปรากฏนี่ฮะล่าสุดทางพลโทหญิงมาลีโสเจตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาจึงมีการแถลงข่าวกล่าวหาพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่2ของเราว่า คุณกำลังวางแผนใช้กำลังทหารนี่ยึดครองดินแดนกัมพูชาในช่วงเวลาที่เหลือก่อนเกษียณอายุราชการใช่ไหม โดยการประกาศยึดปราสาทตาควายคืนนี้ การประกาศปิดปราสาทตาเมืองธมอีกด้วยเนี่ยทั้งที่ปราสาททั้งสองแห่งมาลีเขาบอกว่าอยู่ในเขตอธิปไตยและบูรณภาพดินแดนกัมพูชาแน่นอนดังนั้นคำพูดของแม่ทัพภาคที่2ของเราแสดงถึงความพยายามยั่วยุและวางแผนล่วงหน้าเพื่อรุกรานอธิปไตยกัมพูชาถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเมื่อ 28 กรกฎาคมและขัดต่อเจตนารมณ์ของการประชุม GBC เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่มาเลเซียอีกด้วย เช่นเดียวกันฮะจริงๆเมื่อวานนี้กระทรวงกลาโหมกัมพูชาเขาก็แถลงการนำมาแล้วนะครับโจมตีพลโทบุญสินก็เหมือนกับที่มาลีบอกวันนี้นะครับโดยเขาบอกกัมพูชาขอย้ำจุดยืนที่แน่วแน่ในการแก้ปัญหาโดยสันติวิธียึดมั่นในหลักการสันติภาพและปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดบอกว่าทางการกัมพูชาเนี่ยหวังว่าฝ่ายไทยจะยึดมั่นในหลักการเหล่านี้ด้วยความจริงใจเพื่อแก้ไขปัญหาพิพาทเรื่องพรมแดนคืนสันติภาพให้ประชาชนทั้งสองประเทศนอกจากนี้ยังยื่นคำร้องต่อประชาคมระหว่างประเทศฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศพันธมิตรที่ได้ทำงานอย่างหนักจนนำไปสู่การบรรลุข้อตกลงหยุดยิงที่ได้มาอย่างยากลำบากนี้ เขาบอกว่าขอเรียกร้องให้ประเทศไทยเคารพข้อตกลงหยุดยิงไม่เพียงทางวาจาเท่านั้นแต่ต้องดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมด้วยหยุดยั้งการละเมิดและการยั่วยุทั้งหมดรวมถึงรื้อลวดหนามที่อยู่ในดินแดนกัมพูชาโดยทันทีด้วย ซึ่งแถลงการของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาอันนี้เขาก็พยายามย้ำบอกว่าสถานการณ์โดยรวมที่ชายแดนไทยกัมพูชายังคงสงบทั้งสองฝ่ายควรคงเสถียรภาพนี้ไว้ต่อไปเพื่อร่วมกันปรับปรุงสถานการณ์ให้ดีขึ้นหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่จะขัดขวางสันติภาพเสถียรภาพและความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศอันนี้ก็ย้อนให้ดูทั้งกระทรวงกลาโหมของเขาจนกระทั่งทางมาลีวันนี้นะครับ
ครับ ทีนี้ฮะ ทางโฆษกกองทัพบกต้องออกแถลงโต้ข่าวทางพลโทหญิงมาลีเลยนะครับ
ครับ
ก็ยืนยันว่าแม่ทัพภาคที่2ของเราเนี่ยไม่ได้มีแผนที่จะไปยึดปราสาทตาควายอย่างที่เธอกล่าวอ้างแต่อย่างใดนะครับเป็นการนำคำพูดไปบิดเบือน โดยวันนี้ครับพลตรีวินไทยสุวารีครับโฆษกกองทัพบกยืนยันว่าที่แม่ทัพภาคที่2พูดไม่ได้มีความหมายอะไรแบบที่โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้แถลงเลย ที่แม่ทัพภาคที่2ของเราบิ๊กกุ้งพูดเมื่อวานนี้ก็คือปราสาทตาควายอยู่ภายใต้อธิปไตยของไทยในช่วงที่มีการปะทะที่ผ่านมาเราพยายามเข้าไปยึดด้วยการวางกำลังแต่ยังไม่สำเร็จ เลยวางกำลังบริเวณด้านนอกห่างจากตัวปราสาท30 เมตร แต่ในอนาคตจะพยายามนำกลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมของไทยให้ได้ตามขั้นตอนที่เหมาะสมของอนาคต ก็คือเหมือนกับเป็นการตั้งเป้าเอาไว้นะครับแม่ทัพภาคที่2ยังกล่าวว่าเตรียมนำเรื่องต่างๆไปพูดคุยเจรจาในกรอบ RBC ที่จะเกิดขึ้นใน2สัปดาห์ และย้ำถึงจุดยืนว่าไทยจะไม่ถอยจากแนวการวางกำลังเดิม ขอยืนยันว่าแม่ทัพภาคที่2ไม่ได้พูดถึงเรื่องการใช้กำลังทางทหารไปดำเนินการอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นที่กล่าวไปข้างต้นจึงไม่ใช่ความพยายามที่จะยั่วยุและวางแผนใช้กำลังทางทหารต่อกรณีปราสาทตาควายอย่างที่กัมพูชากล่าวอ้างแต่อย่างใด พลตรีวินไทยยังตอบโต้กัมพูชาที่กล่าวหาว่าไทยโจมตีพื้นที่พลเรือน ว่าเป็นความพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงทหารไทยยึดมั่นต่อการใช้อาวุธต่อเป้าหมายทางทหารตามหลักสากลเท่านั้นและการใช้อาวุธของฝ่ายไทยมีประสิทธิภาพสามารถจำกัดวงการทำลายอยู่ในพื้นที่เป้าหมายทางทหารเท่านั้นไม่เหมือนกัมพูชาที่มุ่งโจมตีเป้าหมายพลเรือนของไทยที่อยู่นอกเขตพื้นที่การรบโดยในหลายจุดมีระยะห่างจากพื้นที่การรบมากถึง30 กิโลเมตรไทยได้จัดทำบันทึกไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว ส่วนกรณีกัมพูชาครับ เมื่อวันก่อนได้พาคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำกัมพูชา 9 ประเทศลงสำรวจพื้นที่แล้วอ้างร่องรอยความเสียหายว่าเกิดจากการทิ้งระเบิดของไทย โฆษกกองทัพบกกล่าวว่าพื้นที่ดังกล่าวห่างจากแนวชายแดนไทยกัมพูชาแค่ 1.8 กิโลเมตร ไม่ได้ลึกเข้าไป 20-30 กิโลเมตรแบบที่กัมพูชากระทำต่อไทยคือตรงนี้มันใกล้แนวชายแดนมาก มันเป็นระยะสู้รบ อยู่ในกรอบขอบเขตพื้นที่การสู้รบและในห้วงที่มีการสู้รบไม่มีพลเรือนอยู่อาศัย มีแค่ทหารกัมพูชาใช้เป็นพื้นที่รวมพลเพื่อเตรียมนำกำลังเข้าตีทหารไทย รวมถึงใช้เป็นที่ตั้งในการควบคุมบังคับบัญชาการรบ ดังนั้นพื้นที่ดังกล่าวเป็นเป้าหมายทางทหารของฝ่ายไทยที่อยู่ในขอบเขตของการรบในครั้งนี้
เพราะฉะนั้นย้ำนะเราไม่เคยยิงอะไรไปลึกเหมือนที่คุณทำอ่ะ
ย้ำ เราก็อยู่ในขอบชายแดนตรงนั้นน่ะแต่ของคุณเนี่ยซัดมา 20-30 โล
ใช่
อย่างที่ปั๊มที่มี ร้านสะดวกซื้อแล้วมีผู้เสียชีวิตเยอะๆเนี่ยตรงนั้นก็เช่นกัน
ใช่ แต่ทีนี้มันก็ตลกฮะคุณผู้ชมเพราะว่าไอ้จุดที่เขาพาไปดูเนี่ยคุณผู้ชมบรรดาทูตทหารที่ก็ถูกทหารกัมพูชาพาไปดูจุดนี้จำได้ไหม
จุดนี้
จุดนี้อ่ะเดี๋ยวดูภาพกว้างนะจะเห็นว่าจุดไหนเหรอจุดที่โอ่งยังดีอยู่อ่ะนี่
เขา
<laughs> จำได้ไหม
อ้างว่าเราอ่ะเลี้ยง MK เขา
MK 84
เขาอ้างว่าเราเลี้ยง MK เขา
เขาบอกว่าเนี่ย MK 84ใช่ไหมเรายิงไปใช่ไหมแต่มันไม่ระเบิดนะมันก็ลงมาฝังอยู่ตรงนี้แต่ละ
แล้วไม่ระเบิด
ไม่ระเบิดด้วย แต่ดูต้นไม้สิ อยู่ดีหมด
โอ
ดูโอ่งสิ้เขาบอกเป็นโอ่งแบบแข็งแรงที่สุดในโลกหรือเปล่าเนี่ย
โอ่งไวเบรเนียม
เอาไวเบเนียมหรือเปล่า
โอ้
แล้วจุดนี้ก็เคยพาทูตทหารพาสื่อต่างชาติไปดูแล้วรอบหนึ่ง ตอนนั้นก็แซวกันแล้วนะใช่ไหมล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าที่จังหวัดอุดรมีชัยนะครับแห่งนี้เขาก็พาทูตทหารแต่ละประเทศเนี่ยไปดูซ้ำฮะ ก็ไปชี้เหมือนเดิม
จุดเดิมนะ
จุดเดิมนะครับ คือเนี่ยจริงๆแล้วมีทูตทหารหลายชาติเนี่ยบางคนเนี่ยเขาถามเลยนะเขาถามทางทหารกัมพูชาว่า มันมาจากไหนเหรอ ไอ้ระเบิด MK84 ที่คุณอ้างเนี่ยโอ้ยทหารกัมพูชาก็ตอบเลยบอกโอ้ยมันมาจากอากาศ
หมายถึงระเบิดลูกนี้นะ โอ
มันลอยลงมาจากอากาศเนี่ยจากเหตุปะทะล่าสุดเลย
้ นี่ เขาถามว่า and it was fire from where ทหารกัมพูชาตอบว่า by the air strike
บดีแอร์ไซมาจากนี่ยิงลงมาจากอากาศเลยทหาร เนี่ยทูตทหารต่างชาติมีแคนาดาใช่ไหมอันนี้ธงชาติแคนาดาเขาก็อ๋อโอเคโอเคโอเค
ก็คงอมยิ้มเล็กๆอย่างที่เรานำเสนอไปแหละฮะว่าการทิ้งระเบิดลงมา
โอเค อืม
จาก ลอยฟ้านะฮะเป็นระยะ ความสูงเป็น100 เมตร หลายๆคนบอกอาจจะถึงกิโลด้วยนะ
ใช่
แล้วทิ้งระเบิดลงมาคุณลองนึกภาพนะเนี่ยไอ้ลูกเนี้ย ลงมาหลายร้อยเมตรลงมาปุ๊บ เป็นแค่รูเนี้ย
เป็นแค่นี้
แค่รูเนี้ย
แต่รอบๆเนี่ยแม้กระทั่งราวตากผ้าคุณผู้ชมดู มันยังไม่ล้มเลยนะหรือหลังคาเนี่ยเป็นหลังคาแบบยังไงอะ
โอ้โห
แข็งแรงมากเลยเหรอ แล้วมันก็เอ็นแล้วมันก็ล้มเบาๆอย่างนี้เหรอลงไปในหลุมปุ๊บ
หรือว่าเป็นลูกระเบิดแบบ เขาเรียกว่าสามารถระบุพิกัดได้แบบแน่นอนมาก ไม่ต้องมีแรงกระแทกอะไรทั้งนั้น
อ๋อ หรือว่ามาจากจักรวาลมาเวลบางคนก็แซว <laughs> คือแบบว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่หรือเปล่านะไม่มีอะไรเสียหายหลังคามุงแฝกโอ้แล้วคุณยังกล้าพาทูตทหารเข้าไปดูซ้ำ
โอ้โห โอ้ถ้าเราใช้ระเบิดลูกนี้จริงนะเลิกจัดซื้อนะฮะ ถ้าเป็นของเราจริงเลิกจัดซื้อฮะ ขนาดมันไม่ระเบิดมันยัง ลงมาสูงขนาดนี้มันยังทำลายอะไรไม่ได้เลย
แล้ววันนี้ทูตทหารบางคนก็ถอนหายใจนะเห็นแอบเห็นบางคนก็แต่เขาก็ฟังอ่ะก็ฟังตามหน้าที่เนาะแต่เขาก็น่าจะดูออกบ้างแหละ
จะพูดอะไรก็พูด คืออันนี้ไม่ต้องเอาทหารมาดูก็รู้ฮะว่า ไม่ต้องถึงกับเป็นลูกระเบิดหรอกผมว่าเอาแค่ เอาเตารีดก็ได้ คุณคิดดูเตารีดลงมาสูงสัก10 เมตร
ครับ
ลงมาใกล้ๆราวตากผ้าราวตากผ้าหักได้เลยนะ แต่นี่โอ้โหคุณ
อันนี้
ระเบิดหนักหลายเป็นหลายสิบกิโลเผลอๆจะเป็น100 กิโล
อ๋อ from the air เลยนะ
Air strike
ไอ้สไลด์ลงมาปรุ้มเนี่ยปึ๊บแล้วก็นิ่งหมดแบบนี้
โอ่งเอิงพึงไม้อะไรไม่เป็นอะไรเลย
อันนี้ยังไม่นับจุดอื่นอย่างดินสไลด์จุดอื่นอีกนะ <laughs> ที่พาไปดูสุดท้ายเป็นแค่ถนนสไลด์ลงมา นี่ก็อีกจุดหนึ่ง
โอ่งอยู่ดีมากเลยฮะ
ครับ
ทีนี้ยังมีอีกประเด็นหนึ่งฮะ ก็คือประเด็นเรื่องภูมะเขืออย่างที่บอกไปคือวันนี้เนี่ยมันมีการนำเสนอภาพแชร์ภาพในโลกออนไลน์กันเยอะว่าทหารไทยขึ้นไปปักธงขึ้นไปรื้อสิ่งปลูกสร้างที่ทหารเขมรเนี่ยเคยสร้างเอาไว้บนยอดภูตรงชะง่อนภู
ครับ
ก็มีการนำเสนอจากทางฝั่งกัมพูชาว่า AI นี่ภาพปลอม
อ้าว อ้าว
มัน generation ด้วยคอมพิวเตอร์
อ๋อเขาเชื่อว่าเขมรยึดอยู่
ใช่เขาบอกของเราไทยเนี่ยปล่อย fake news ปรากฏเสเบิร์ตฮะพลตรีวันชนะสวัสดี
โอ้
ท่านถ่ายคลิปเดินไปดูตัวเป็นๆแล้วก็มาดูนี่เหรอนี่ AI ไหมยังเป็น AI อยู่หรือเปล่าเอาไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันนะ เสเบิร์ตพลตรีวันชนะสวัสดีผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคง นี่โพสต์คลิปนี้ แล้วก็ระบุข้อความว่า ฝากถึงผู้นำเขมรโอ้ท่านใช้คำแรงนะ ก่อนจะออกมาแหกปากแถลงโกหกขอให้แหกตาดูความจริงด้วย เรื่องโกหกที่เขมรพยายามหลอกคนเขมรด้วยกันว่ายอดภูมะเขือไทยยังยึดไม่ได้เรื่องจริงคือ บนยอดภูมะเขือณปัจจุบัน ทหารไทยสามารถสถาปนาความมั่นคงได้อย่างสมบูรณ์แบบ 100% แล้ว 1. ทำการทำลายบันไดทางขึ้นทั้งหมด 2. วางลวดหนามหีบเพลงบริเวณขอบเขาโดยรอบเรียบร้อย 3. ตรวจพบระเบิดสังหารบุคคลจำนวนมาก 4. ทหารไทยปักธงชาติไทยเหนือยอดภูมะเขือปลิวไสวเป็นสง่า
อืม
ภูมิประเทศบนยอดภูมะเขือนี้ถือว่าเป็นชัยภูมิที่สำคัญได้เปรียบอย่างยิ่ง ทั้งการตรวจและการ ยิงมองจากยอดภูออกไปทางเขมรด้านซ้ายสามารถมองตรวจการได้ไกลถึงปราสาทพระวิหารสามารถเห็นเส้นทางการส่งกำลังของเขมรได้อย่างชัดเจนส่วนด้านหน้าและทางขวาก็เช่นเดียวกันสามารถตรวจเห็นเส้นทางการเคลื่อนย้ายของเขมรได้ทั้งหมดภูมิประเทศบนยอดภูมะเขือนี้จึงถือว่าเป็นภูมิประเทศสำคัญที่เขมรก็อยากที่จะยึดกลับคืนให้ได้ ก็คือพูดง่ายๆคำนี้
อืม
ก็คือที่เรานำเสนอมานานแล้วก็คือจุดสูงข่ม
อืม
ก่อนหน้านี้เราอยู่ที่ภูมะเขือ เราก็อยู่นะแต่เราไม่ได้อยู่จุดด้านบนเราไม่ได้อยู่ตรงชะง่อน กัมพูชาอยู่ตรงชะง่อนซึ่งเป็นจุดที่ได้เปรียบแต่ตอนนี้เราได้เบ็ดเสร็จแล้ว เราได้จุดสูงข่มมองไปโดยรอบเห็นทั้งหมด
วางรั้วลวดหนามหมดแล้วเนี่ยนะ
และเสเบิร์ด นอกจากพิมพ์ก็ยังถ่ายคลิปไปดูคลิปพร้อมๆกันหน่อยฮะ
อืม
คือแผ่นดินของไทย เส้นทางของเขมรเนี่ย นี่พี่ เส้นทางขึ้นพระวิหาร ชัดเจน มีช่อง หลบออกเนี่ยเป็นป้อมปืน เพราะว่าที่แห่งนี้เป็นอธิปไตยของไทย อันนี้คุณทำมาใช่ไหม พังไปหมดแล้วนะพังไปหมดแล้ว
นี่
เอ๊ะนี่ยัง AI อยู่ไหม ยัง AI อยู่ไหม
นี่วันนี้เนี่ยเสเบิร์ดเพิ่งลงวันนี้สดๆร้อนๆ
แผ่นดินของไทย
เพราะทางกัมพูชาเขาบอกอุ้ยตอนนั้นเรามันที่การแชร์กันเยอะๆเป็นภาพนิ่งไง
ใช่
พอเสเบิร์ดเขาคง อดรนทนไม่ไหวอะหาว่าเป็น AI ใช่ไหมงั้นถ่ายคลิปเลย
จุดสังเกตนะดูธงชาติคุณผู้ชมเพราะก่อนหน้านี้ธงชาติผืนเล็กแล้วหลังจากที่ล่าสุดแม่ทัพกุ้งเพิ่งลงพื้นที่ไปวันก่อนขอให้เปลี่ยนธงชาติขอให้เอาผืนใหญ่ขึ้นจำได้ไหมแล้วก็มีการถ่ายรูปร่วมกันกับทางทหารที่อยู่บนภูมะเขือนี่เป็นธงชาติใหญ่ล่าสุดแล้ว
คือถ้าอันนี้ยังไม่เชื่ออีกไม่รู้ต้องทำไงแล้ว ไลฟ์ไหมไลฟ์ และไลฟ์เสร็จเสเบิร์ดชู2นิ้ว เสเบิร์ดทำท่าคิกขุอะไรอย่างเงี้ย
ลองยิงคำถามเข้ามาบอกให้ทำท่าไหนก็ได้ อันนี้ปั่นแล้วนะคือไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่เชื่อก็เขาอาจจะมีมุมมองของเขา
ครับ
อันนี้คุณทำมาใช่ไหม พังไปหมดแล้วนะ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะไปดูอีกหนึ่งด้านหนึ่งตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนสำคัญนะฮะคือแนวหน้าเนี่ยก็จะมีหลายหน่วยงาน
ครับ
หนึ่งในนั้นก็เป็นตชด.หรือว่าตำรวจตระเวนชายแดนของเรานะครับที่ร่วมปกป้องอธิปไตยเช่นเดียวกับพี่ๆทหารล่าสุดเนี่ยออกมารีวิวเสื้อเกราะที่ดีที่สุดในโลกเอาเป็นยังไงลองดูครับ
วันนี้ผมจะมารีวิวชุดเกราะที่ดีที่สุดในโลกนะครับผม
ทำไมมันถึงเป็นเกาะที่ดีที่สุดในโลกครับ
เพราะเป็นเกราะที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้นะครับผมแล้วก็เขาให้เกราะเลเวล 4 มาเลยนะครับผมซึ่งราคาค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้นะครับผมเป็นเกราะที่ดีที่สุดในโลกเพราะว่าเกราะสร้างขึ้นจากความรักความห่วงใยของทุกๆคนนะครับเหมือนบางครั้งเราเหนื่อยเราท้อนะครับผมเราโดนโอบกอดด้วย ผู้ใหญ่ใจดีและประชาชนทุกๆท่านครับที่ช่วยกันซื้อช่วยกันหามาให้ครับผม
นี่ฮะทางเจ้าตัวซึ่งเป็นตำรวจตชด.นายหนึ่งเนี่ยที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนไทยกัมพูชาก็เลยโพสต์คลิปนี้นะครับรีวิวบอกว่านี่คือชุดเกราะเลเวล 4 ราคาค่อนข้างสูงที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้และเป็นชุดเกราะที่ดีที่สุดในโลกเพราะอะไรเพราะสร้างมาจากความรักและความห่วงใยของทุกคนนอกจากนี้เวลาที่เหนื่อยหรือว่าท้อก็เหมือนตัวเองเนี่ยได้รับการโอบกอดอยู่ตลอดเวลาด้วยผู้ใหญ่ใจดีและจากประชาชนไทยทุกคนนั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้ทางตำรวจตชด.นายนี้ก็ยังบอกด้วยว่านอกจากชุดเกราะแล้วยังจะมีการซื้อหมวกมาให้อีกด้วยนะครับ แต่ทีนี้คุณผู้ชมครับทางฝั่งกัมพูชาเขาก็มีความเคลื่อนไหวจากพรพันนาฮะ พรพันนาที่เขาเป็นฝ่ายต่อต้านทางรัฐบาลกัมพูชาที่ก็ลี้ภัยมาแล้วก็โดนสั่งเก็บก่อนหน้านี้เนี่ยเขาโพสต์ภาพเปรียบเทียบเหมือนกันนะฮะสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายเป็นทหารกัมพูชาสวมชุดเก่าใส่รองเท้าแตะ
อืม
ภาพที่เราเสนอไปเมื่อกี้เนี่ยนะก็ภาพนี้แหละแต่ว่าพรพนาก็โพสต์อีกรอบนึงก็บอกเห็นไหมถ้าเป็นฝั่งขวาถ้าเป็นทหารน่าจะเป็น
อืม
BHQ แหละ
BHQ
BHQ เนี่ยคนละเรื่องเลยถ้าพิทักษ์ฮุนเซนเหรอโอ้คุณจะได้ใส่ชุดแบบนี้นะครับปืนทันสมัยแบบนี้มีแชทมาถามมีคำถามมากมายทหารบางคนใส่เสื้อผ้าสวยอาวุธดี
อืม
แต่ประเทศมีสงครามแต่ทำไมมีแต่ทหารเท่านั้นเหรอที่ได้ใส่เสื้อผ้าเก่าอาวุธเก่าซึ่งก็มีชาวกัมพูชามาคอมเมนต์เหมือนกันนะครับบอกว่า ทหารที่กล้าใส่เสื้อผ้าสวยๆเนี่ยเขาถูกเก็บเอาไว้ปกป้องบุคคลเท่านั้นแหละ หรือว่าคนปกป้องเจ้านายฝั่งหนึ่งอีกคนปกป้องชาตินะครับแต่ได้รับการปฏิบัติแบบนี้
ปกป้องฮุนเซนก็ดีหน่อยปกป้องชาติก็เครื่องแบบอุปกรณ์ก็ค่อนข้างทรุดโทรม
ครับ
นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยนะครับทางกัมพูชาเขาก็มีการจัดกิจกรรมของเขาด้วยนะครับเป็นกิจกรรมที่เขานิมนต์พระ มา 2,569 รูป
โอ้พระเขมรเหรอ
จาก 18 วัดฮะมาบิณฑบาต ที่กัมพูชานะแต่บิณฑบาตขอให้ไทยหยุดยิง
โอ้เพื่อการนี้เลย
แล้วก็ให้ปล่อยเชลยศึกเขมร 18 คนด้วย
อ๋อมาวงการแล้ว
ไปดูภาพหน่อยฮะไปดูภาพกิจกรรมของเขานะครับเป็นพระสงฆ์กัมพูชา 2,569 รูปผมพยายามจะหาความหมายนะ
ไม่มาโดย
ยังนึกไม่ออก
อันนี้นัดหมายนะไม่ใช่มีได้นัดหมาย
อันนี้นัดหมายแต่ 2569 มันตรงกับปีพุทธศักราช ปีหน้า
อ๋อ
ก็เลยไม่แน่ใจนะว่าเชื่อมโยงหรือแค่บังเอิญไม่รู้ว่ามีความหมายอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า มาจาก 18 วัดครับพร้อมด้วยฆราวาสหลายร้อยคนเดินขบวนธรรมยาตราจากวัดพนมกรุงพนมเปญไปยังอนุสาวรีย์วิมานเอกราชเพื่อเรียกร้องให้กัมพูชาและไทยเนี่ยหยุดยิงอย่างถาวร โดยมีพระสังฆราชกัมพูชานำขบวนเรียกร้องให้ยุติการสู้รบและปล่อยตัวทหารกัมพูชา 18 นายที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในประเทศไทยโดยทันทีวิงวอนให้ฝ่ายไทยเคารพการหยุดยิงอย่างถาวรและปล่อยตัวทหารกัมพูชาทั้ง 18 นายที่ถูกกักขังอยู่ในตอนนี้การร้องขอนี้เกิดขึ้นด้วยเจตนารมณ์ของทั้งสองประเทศที่มีศาสนาพุทธเถรวาทร่วมกันและเพื่ออุดมการณ์อันสูงส่งในการนำความผาสุกความปลอดภัยและความสามัคคีมาสู่ประชาชนชาวกัมพูชาและโลกโดยรวม อีกทั้งยังมีรายงานด้วยนะครับว่าพระสังฆราชกัมพูชาได้แสดงการสนับสนุนอย่างแข็งขันต่อสมเด็จเดโชฮุนเซนประธานวุฒิสภาสำหรับบทบาทอันแน่วแน่ในการช่วยเหลือรัฐบาลและส่งเสริมให้กองทัพปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาทั้งสองพระองค์ยังได้ยกย่องสมเด็จธิบดีฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา
อืม
สำหรับความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทด้วยสันติวิธีและถูกต้องตามกฎหมายอันนี้ผมย้ำอีกทีแล้วกันเรื่องหยุดยิงอันนี้ส่วนหนึ่งเพราะมันก็หยุดอยู่แล้ว
โอ้
ก็ต้องเรียกร้องทั้งสองฝ่าย
อ่า
อย่าให้มีใครเริ่มก่อน แต่ไอประเด็นเรื่องเฉลยศึก18คนเนี่ยอันนี้ต้องย้ำนะฮะ ว่าที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็น สิ่งที่เรายึดตามข้อปฏิบัติตามหลักกฎหมายสากลนะ ตามกฎหมายระหว่างประเทศอนุสัญญาเจนีวา คือเวลาจับเฉลยศึกแบบนี้ฮะ คือก็สามารถควบคุมตัวได้ครับจนกว่าสถานการณ์การสู้รบจะ จบลง
อืม
นะจะสามารถ จบลงอย่างชัดเจนแล้วค่อยปล่อยตัวซึ่ง ทั่วโลกเขาทำกัน
ใช่
มันอันเนี้ยหลายๆคนแม้แต่คนในบ้านเราก็ยังแบบเอ้นี่หยุดยิงจริงหรือเปล่า ถูกไหมฮะ
อืม
หรือแค่พักรบหรือยังไงมันยังไม่แน่ใจไงฮะแต่ถ้าสถานการณ์มันหยุดไม่หวนกลับมาสู้รบกันอีกอันเนี้ยก็ต้องปล่อยคืน
ใช่แต่ว่าระหว่างนี้เราก็ยืนยันว่าเราทำตามหลักมนุษยธรรมตามหลักสากลและเนี่ยเราเพิ่งจะเชิญ ICRC เนี่ยทางกาชาดสากล
ครับ
มาสังเกตการณ์เขาก็บอกโอเคไม่มีปัญหา
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีพยาน อย่างดีว่าเราดูแลเขาอย่างดี
แล้วพยานเราเป็นคนกลางนะ
อ่า
เราไม่ได้แบบโม่ๆซั่วๆนะ
ใช่
ก็ดูแลอย่างดีตามหลัก
อ่า
ดังนั้นเรียกร้องและช่วงนี้เรียกร้องทุกวัน
เรียกร้องทุกวัน
ปล่อยตัวปล่อยตัว เราทำตาม มาตรฐานสากลกฎสากล
ถึงขั้นเอาพระออกมาช่วยเรียกร้องแล้วนะ
ครับ
ลามไปวงการแครอทแล้วนะของฝั่งโน้นนะ
ครับ